คุณแม่สามารถเลือกจุกนมแบบนี้ให้เหมาะกับทารกโดยเฉพาะในช่วงแรกเกิดนะคะ คุณแม่หลาย ๆ ท่านเนาะหลังคลอดก็ไม่มีเวลาหรือไม่สะดวกที่จะให้ลูกดูดนมจากเต้า อาจจะให้ดูดนมจากขวดอาจจะเป็นนมแม่ที่ใส่ขวด หรือนมผสมที่ใส่ขวดก็แล้วแต่ การเลือกจุกนมเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ต้องเลือกให้เหมาะกับวัยของลูก เพราะหากเลือกจุกนมที่เล็กจนเกินไป น้ำนมไหลช้าลูกรับนมไม่ทัน ก็ส่งผลทำให้ลูกท้องอืดร้องไห้งอแงนะคะ หิวมากรับน้อยก็ทำให้ลูกร้องไห้เยอะลมเข้าท้องเยอะก็ยิ่งทำให้ท้องอืดค่ะ แต่หากเลือกจุกนมที่ใหญ่เกินไปใหญ่เกินวัยของลูกทำให้น้ำนมไหลแรงมากลูกรับนมไม่ทัน เกิดอาการสำลักนมหรือว่าทำให้ท้องอืดจากการที่รับนมรับลมเยอะไปด้วยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการเลือกจุกนมเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ จุกนมโดยทั่วไปในท้องตลาดก็มี สอง แบบให้เลือกด้วยกัน ที่เป็นแบบจุกยางพาราสีน้ำตาล แล้วก็เป็นจุกแบบซิลิโคน ซึ่งจุกยางพาราก็จะค่อนข้างนิ่มนะคะ แต่ว่าทนความร้อนได้ประมาณ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส แล้วก็อายุการใช้งานก็แค่ประมาณ หนึ่ง เดือน ส่วนจุกนมแบบซิลิโคนเนี่ยจะทนความร้อนได้สูงกว่าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส แล้วก็อายุการใช้งานก็จะนานกว่าจุกยางก็คือประมาณ หก เดือนนั่นเองค่ะ ขนาดของจุกนมที่คุณแม่ควรจะเลือกนะคะ ถ้าเป็นเด็กในช่วง สาม เดือนแรกเกิด แนะนำให้เลือกไซส์ S ค่ะ ถ้าเด็กอายุ สี่ถึงหก เดือน แนะนำให้เลือกไซส์ M ถ้าเด็กอายุ หกถึงเก้า เดือน แนะนำให้เลือกไซส์ L ก็อาจจะเป็นลักษณะจุกนมนะคะ เป็นรูปตัว Y หรือเป็นรูวงกลมก็ได้ ถ้าเด็กอายุ เก้า เดือนขึ้นไปแล้ว แนะนำให้ไซส์ใหญ่ขึ้นก็คือ เอ็กซ์ แอล นะคะ หรือว่าคุณแม่จะฝึกลูกนะ กินนมจากหลอดก็ได้ หรือจะใช้แก้วนะคะ ในการฝึกให้ลูกกินนมก็ได้ เมื่อลูกนั่งได้แล้วคลานได้แล้ว ก็สามารถฝึกให้ลูกกินนมจากแก้วหรือจากหลอดในการดูดนมก็ได้นั่นเองค่ะ